สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมจากช่องรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับวันนี้เราก็ มาเปลี่ยนน้ำให้ปลาหมอชุมพรนะครับหนึ่งเดือนกับอีกสามอาทิตย์นะครับแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ให้กับทีมงานนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลาหมอในบ่อปูน นะครับผมหรือว่าใครที่สนใจนะครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับแล้วก็เพจนะครับเพจรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรเช่นกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ผมตั้งใจนะครับอยากจะแบ่งปันนะครับข้อมูลดีๆให้กับทีมงานที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับก็กลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับเป็นกลุ่มเปิดนะครับก็สามารถชวนเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลานะครับผมหรือว่ามีข้อมูลดีๆนะครับผมก็มาแบ่งปันให้กับทีมงานมือใหม่ของเรานะครับสำหรับกลุ่มนะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับหรือว่ามือใหม่มีข้อมูลอะไรที่อยากจะสอบถามนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับผมหรือว่าใครที่เลี้ยงไปแล้วมีปัญหาอะไรนะครับก็เข้ามาลงในกลุ่มได้นะครับเพื่อที่จะให้ทีมงานของเราได้ศึกษากันไปด้วยนะครับวันนี้ผมเก่งนะครับจากช่องรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรนะครับผมนี้พาทีมงานนะครับมาถ่ายน้ำปลานะครับปลาหมอชุมพรหนึ่งเดือนกับ อีกสามอาทิตย์ไปดูกันนะครับว่าตัวมันจะโตขนาดไหนกันแล้ว ตอนนี้เราเปิดน้ำออกหมดแล้วนะครับผมก็มาดูกันนะครับหนึ่งเดือนกับอีกสามอาทิตย์นะครับผมปลาก็ถือว่า โตพอสมควร นะครับผมก็ฝากทีมงานด้วยนะครับผมของเราก็จะประมาณสามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์นะครับเราก็จะเปลี่ยนน้ำทีนะครับ ในส่วนของน้ำปลา ในส่วนของการให้อาหารเข้าเดือนที่สองนะครับเราก็จะให้อาหารปลาดุกขนาดกลางโปรตีนสามสิบสองเลยนะครับผมก็เปลี่ยนได้นะครับ ในเปลี่ยนในเดือนที่สองนะครับ เนี่ยโต เริ่มโตแล้ว ถือว่าโตมากบางตัวนะครับบางตัวก็ถือว่าโตมากเลย นะครับโตมาก นี่เรามาเปลี่ยนน้ำให้ปลากันก็มีบางตัวนะครับที่ยังไม่โตเดี๋ยวเราก็อาจจะแยกมันออกไปนะครับเพราะว่า ถ้า มาอยู่ด้วยรวมกับตัวใหญ่มันอาจจะกินอาหารไม่ทันกันก็ฝากทีมงานด้วยนะครับก็ช่วยให้สังเกตปลานะครับในส่วนของเราเวลาถ่ายน้ำนะครับมีตัวไหนที่มันยังเล็กกว่าเพื่อน เราก็อาจจะแยกออกไปเลยนะครับแยกไปต่างหากไว้เลย นะครับในส่วนของตัวใหญ่ก็ไว้กับตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะให้มันกินอาหารให้ทันกันปลาก็จะได้โตเร็วๆนะครับผมก็ฝากทีมงานด้วยนะครับฝากช่อง YouTube นะครับผมรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรแล้วก็อีก เพจนะครับผมเพจรุ่งอรุณฟาร์มปลาหมอชุมพรเช่นกันนะครับผมก็มีข้อมูลอะไรเราก็มาแบ่งปันให้กับทีมงานนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับตั้งใจอยากจะตั้งให้กับทีมงานที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลานะครับกลุ่มมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับมีข้อมูลอะไรดีๆก็เข้ามาแบ่งปันกันได้นะครับผมหรือว่ามีทีมงานที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลานะครับผมก็ชวนเชิญชวนกันเข้ามาในกลุ่มนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เลี้ยงไปแล้วนะครับผมก็มีข้อมูลดีๆอะไรก็เข้าไปแบ่งปันกับทีมงานด้วยนะครับผมมือใหม่ต้องรู้ก่อนเลี้ยงปลานะครับวันนี้ เราก็อยู่ที่ฟาร์มรุ่งอรุณปลาหมอชุมพรนะครับผม นะครับมีข้อมูลดีๆเราก็มาแบ่งปันกันนะครับผม เราฝากทีมงานนะครับประมาณ สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์นะครับผมเราก็จะเปลี่ยนน้ำให้ปลาหนึ่งครั้งนะครับผมก็สังเกตน้ำดูด้วยนะครับแล้วก็วิธีการให้อาหารของเราด้วยนะครับผม หนึ่งเดือนกับอีกสามอาทิตย์ก็ถือว่าโตพอสมควรเนี่ยตรงนี้ก็โตมาก นี่ครับ โอเคนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ